สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมเหรียญกระสาบทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาชมเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดราคา 5 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่เราคุ้นเคยแล้วก็พบเจอในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะครับ เหรียญที่ผมจะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญ 5 บาท ปี 46 แล้วก็ปี 53 ปี 51 ปี 41 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญตัวติดหายากอันดับ 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็ยังหมุนเวียนในระบบอยู่ในตอนนี้นะครับ ลองมาดูเหรียญกันเลยแล้วกันนะครับ เหรียญอันดับแรกที่ผมจะนำมาให้ดูนะครับ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2546 นะครับ เป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมกันอย่างมากนะครับ ซึ่งบอกว่าเหรียญ 5 ปีนี้ติดชาร์ตติด ลมบนไปอีกเหรียญแล้วครับ อันนี้เป็นเหรียญที่นิยมจริงๆนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 182,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญ 5 บาทปี 46 นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ เพื่อนๆพบเจอในสนาม ตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าในเว็บไซต์ขายเหรียญกระสาบนะครับ ก็เก็บได้เลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ก็ยังอยู่ที่ 500 จนถึงหลักพันต้นๆนะครับ ยังสามารถเก็บได้นะครับ ยังมีหมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดอยู่นะครับ อันดับต่อมานะครับ ผมก็จะให้ดูเหรียญปีพ.ศ. 2553 นะครับ นี่นะครับ อยู่ในเล่มนี้นะครับ ปี 53 ก็ เป็นเหรียญตัวติดหายากอันดับ 3 นะครับ ยังเป็นเหรียญแบบบางนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแบบรุ่นใหม่นะครับ อันนี้เก็บในเล่ม จำนวนการผลิตนะครับ อยู่ที่ 2,903,000 เหรียญนะครับ นักสะสมก็เริ่มจะเก็บกันแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนอยู่ครับ ยังเก็บได้ในระบบนะครับ อันนี้ ราคาก็ยังอยู่ที่หน้าเหรียญแล้วก็ยังไม่แพงนะครับ เพราะว่ายังเป็นเหรียญรุ่นใหม่ แล้วก็ยังพอมีให้เก็บ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเหรียญในอนาคตแน่นอนนะครับ ปี 53 นะครับ ก็ จำนวนการผลิตก็ถือว่ามากพอสมควร แต่ก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ อันนี้อยู่ในเล่มหน้าหนึ่งมี 20 เหรียญนะครับ เล่มที่ผมเก็บนี้ก็จะ ปี 53 น่าจะ 40 เหรียญได้นะครับ มีทั้งหมดเกือบ 2 หน้านะครับ เป็นเหรียญ 5 บาท ปีพ.ศ. 2553 นะครับ แล้วก็ปีถัดมาที่ผมจะแนะนำนะครับ คอยไปดูรายละเอียดเหรียญต่างๆนะครับ เป็นปีพ.ศ. 2551 นะครับ อันนี้เป็นเหรียญหายาก เหรียญ 5 บาท หมุนเวียน หายากอันดับ 4 นะครับจำนวนการผลิตนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2551 แบบบางหรือว่าแบบในแบบใหม่ แบบพระเศียรใหญ่แล้วแต่ นักสะสมจะเรียกกันนะครับ ก็จะผลิตทั้งหมด 6,225,000 เหรียญนะครับ อันนี้ที่ผมเก็บก็จะมีทั้งหมด น่าจะ100 เหรียญได้นะครับ เพราะว่ายัง พบเจอได้ง่าย แล้วก็ยังหาง่ายอยู่ในระบบนะครับ ลองไปดูเหรียญนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆเก็บไว้ได้ครับ เก็บไว้เพื่ออนาคตละกัน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไม่มีการผลิตแล้วครับ ครับราคาก็ยังอยู่ที่หน้าเหรียญอยู่นะครับ5 บาทนะครับบางเว็บไซต์อาจจะมีการซื้อขายกันแล้วนะครับ อยู่ที่เราตกลงราคาแล้วก็โพสต์ขาย นะครับ อันนี้ผมเก็บไว้ก็ทั้งหมด3หน้าเพราะว่าเหลือ หน้าสมุดไว้ให้เพื่อนๆได้ใส่มั่งครับปี51นี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ หน้าที่3นะครับ หน้าหนึ่งจะมีอยู่20เหรียญนะครับ ส่วนปีถัดมาครับอันนี้ขอแนะนำเหมือนกันนะครับปีพ.ศ. 2541นะครับเป็นตัวติดหายากอันดับ5นะครับ เป็นเหรียญ5บาทหมุนเวียนที่ผลิตขึ้นมาค่อนข้างจะนานกว่าเพื่อนนะครับปี41ก็ประมาณสัก21ปีได้แล้วนะครับ จำนวนการผลิตนะครับ 7,863,000 เหรียญนะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ยังติด top five อยู่นะครับเป็นเหรียญแห่งอนาคตเหมือนกันนะครับเก็บสะสมไว้ดูได้นะครับตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่หน้าเหรียญนะครับเหรียญจริงๆถ้ามีราคาแล้วก็คือเหรียญ UNC นะครับอันนี้จะแพงกว่าหน้าเหรียญแน่นอนนะครับแนะนำเพื่อนๆเก็บ top five ไว้ได้นะครับยังไงก็เก็บไว้เพื่ออนาคตนะครับอันนี้ ผมเก็บได้ทั้งหมดก็เกือบ40เหรียญนะครับเอามาใส่ในเล่มนี้เพราะว่า ได้แค่20เหรียญนะครับ มันมีพื้นที่ไว้ให้เหรียญอื่นด้วยนะครับ ครับลองมาดูรายละเอียดเหรียญนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546 นะครับ ผมว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับมีศิลปะ เป็นวัดเบญจมมหาบพิตรนะครับอันนี้เป็นวัดไทยของเราที่สวยงามมากนะครับด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9สำหรับเหรียญ5บาท ขอบวงในนะครับจะเป็นเก้าเหลี่ยมนะครับผมว่าเป็นเหรียญที่เท่อีกเหรียญหนึ่งนะครับถ้าดูแล้วก็สวยไม่แพ้เหรียญกระสาบ ของชาติอื่นๆนะครับเพราะว่าจะมีศิลปะที่สวยงามนะครับ เรื่องวัฒนธรรมอยู่ในเหรียญนะครับ ก็อยากขอแนะนำให้เพื่อนๆเก็บได้นะครับเป็นตัวติด 1-5 เป็น top five นะครับส่วนปี 40 นะครับอันนั้นติดลมบนไปแบบแน่นอนแล้วครับแล้วก็เป็นเหรียญที่หายาก ในระบบหมุนเวียนเราจะไม่เจอแน่นอนครับแต่ว่าจะมีการซื้อขายในท้องตลาดนะครับ ถ้าเป็นเหรียญอยู่ในแผงเหรียญนะครับสำหรับเหรียญ5บาทปี 40 นะครับก็ 15,000 16,000 ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับหายากมากๆนะครับเป็นเหรียญใหม่ UNC นะครับ จำนวนการผลิตของตัวติดอันดับ1ปี 40 นะครับอยู่ที่ 10,000 กับ 600 เหรียญนะครับถือว่าหายากมากๆนะครับแล้วก็ติดท็อป 10 เหรียญกระสาบหมุนเวียนหายากของประเทศไทยไปแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ แนะนำให้เพื่อนๆถ้าพบเจอไม่ว่าจะเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4อันดับ5ก็เก็บไว้ดูแล้วก็เก็บไว้สะสมไว้เป็นคอลเลกชันได้นะครับเผื่ออนาคตวันข้างหน้าไม่แน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่กลับ เข้ามาดูมาชม ติดตาม เหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผมแนะนำนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอถัดไปนะครับผมมีเหรียญที่ผมรักเหรียญที่ผมชอบแล้วก็เหรียญกระสาบอื่นๆนะครับผมก็จะนำมาให้เพื่อนๆ มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกต่อไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็มารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ